บสวัสดีครับผมมาต่อครับผม ดุดันครับผมดุดันดุดัน ดุดัน ดุดันขึ้น ไม่ได้ครับผม สุรินทร์ครับผมสุรินทร์สุรินทร์ชุดสีเขียวครับ เจอโคราชชุดหวานแหววฮะ <laughs> สีอะไรอ่ะ สีชมพูเหรอฮะสีชมพู บรรยากาศบาสเกตบอลครับผมสุรินทร์ ชุด จะได้ไหมครับผม สุรินทร์ขึ้นนำครับสี่สิบสอง แปดครับโคราชแปด ทิ้งห่างเลยครับสุรินทร์เบอร์สิบเก้าอึ้มไม่ได้ครับผม อีกครั้งหนึ่งครับ ฮึบไม่ได้ผม โคราชโคราชหลานยาโมหลานยาโม หลานยาโมไปไงไปไง ส่งได้ไหมส่งได้ไหมฮึบ เอ้ยได้โอ้ย สุรินทร์สุรินทร์เบอร์แปดสุรินทร์เบอร์แปดสุรินทร์เอ้ย โอ้ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วโคราชโคราชโคราชหวานแหวว โคราชหลานยาโมทำยังไงโอ้ย ผู้ชมเริ่มเข้ามาแล้วครับผมตั้งแต่ลามาเนี่ยคนเริ่มเข้ามาแล้ว <laughs> กองเชียร์มาแล้วผมกองเชียร์นักกีฬาหรือ ครับมาเชียร์กันเองครับผมนักกีฬา โคราชครับผมโคราชชุดครับผม อ่าสุรินทร์ขึ้นนำครับผมเจ้าบ้านเจ้าภาพสี่สิบสอง แปดครับ บรรยากาศบาสครับผมบาสชายดูดันสนุกครับผม ได้ไหมโคราชยังครับครั้งหนึ่ง โคราชโคราชโคราชทำไง โคราชอ่าฮะมาผม ไปละสุรินทร์สุรินทร์เบอร์เก้าสุรินทร์เบอร์เก้าสุรินทร์เบอร์เก้า ไปทางไหนยังไงยังไงยังไงซ้ายขวา ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด สุรินทร์สุรินทร์หนึ่งได้ไหมหนึ่งไหมขึ้นได้ไหมเอาดิไม่เอาเอา โอ้ยเอาอีก ให้ได้ดิเอาดิ เอาดิรออยู่รออยู่เอาอยู่เอาอยู่เอาอัพวับวู้ ลงมาแล้วครับผมไปละโคราชโคราชไปครับผมโคราช สี่สี่เก้าผมโคราชทำไงโคราชทำไง เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเพื่อนไม่มีเพื่อนเหรอไม่มามีไม่มีเพื่อนเหรอโคราชอ่ะสุรินทร์ไปดิวูบวับ ฮึบ เรียบร้อยสุรินทร์ เอาละครับผมโคราชขึ้นผมโคราชหวานแหววครับผม ชุดหวานแหววเลยฮะ ฮึบฮึบวับ ทำไงทำไงมามากี่คน มากี่คนมากี่คน มากี่คนโคราชมากี่คน โคราชสามแต้มไหมไม่เอาเอาแต้มเดียว เอาสามไหมสามแต้มไหมสามไหม สาม ไม่ได้ครับผมสุรินทร์ไปแล้วครับผมสุรินทร์ขึ้นแล้ววืบ วาบหนึ่งแต้มครับผมวาบเลยครับผมสุรินทร์วาบเลยครับ โคราชโคราชครับผม เจ้าบ้านก็จะได้เปรียบ พื้นที่สนามผม เจ้าของสนามครับสุรินทร์โคราชสามไหมไม่ได้ผมไม่ลงไม่ลงเอาอีกไหมแต้มเดียวแต้มเดียว ไปเลยครับไปแล้วครับ สุรินทร์สุรินทร์มาที่เอ็ดสิบเก้าจัดไปโอ้ วาบเลยครับ ดูดันสนุกครับผมกองเชียร์เริ่มเข้ามาแล้วครับผมกองเชียร์ เมื่อเช้านี้ไม่มีคนเนาะกองเชียร์ <laughs> ฝั่งโน้นเริ่มมาแล้วครับฝั่งโน้น มาแข่งแล้วครับผม ผู้ชมเริ่มเยอะแล้วผม ใน indoor ครับบรรยากาศนี่นักกีฬาผมชุดนี้ก็โคราชเมื่อกี้ฮะหลันยาโมฮะชุดสีฟ้า นี่หลันยาโม ไงไงโคราชโคราชโคราชสีชมพูโคราชโคราชหลันยาโมเอ้ยไม่ได้ผม เอาแล้วสุรินทร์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 มากี่คน สุรินทร์มากี่คนเรียกแล้วเรียกแล้วเรียกบอลแล้วจัดไปสิเอาสิสาม แต้มไม่ได้ โอ้โหโคราชไปแล้วโคราชไปแล้วผมโคราชโคราชโคราช ไอ้ โคราชสามไหมสามแต้มโคราชสามแต้มครับผมสิบสองครับผมสิบสองสี่สิบแปดครับขึ้นเลยครับ ไปแล้วครับผม เบอร์เก้าผมเบอร์เก้า จะเอาคืนได้ไหมสามแต้ม เอาคืนได้ไหมครับเอาคืนได้ไหม เอาคืนได้ไหม สามแต้มคืนได้ไหมสามสามแต้มเดียว แต้มเดียวแต้มเดียวก็พอแล้วไม่ได้อีกเอาอีกสามไหม สามเลยสิไม่ได้ผมโอ้โห โอ้ไม่ได้ผม บรรยากาศบาสชายครับผมบาสเกตบอล การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบเก้าครับสุรินทร์เป็นเจ้าภาพครับผมเจ้าบ้าน เจ้าบ้านเมื่อกี้ก็ หญิงครับบาสหญิงก็ เจ้าบ้านน่าจะชนะผมเจ้าของสนามชนะ โคราชโคราช เอายังไงครับผม ยังไงครับ มีผู้ชมมาแล้วครับผมผู้ชม มาแล้วผู้ชม ผู้ชมเข้ามาแล้วครับ อ่าเริ่มเข้ามากันครับผม ตั้งแต่ผมลามามันก็จะเข้ามาเยอะนิดนึง <laughs> เริ่มเข้ามาเลยครับเออให้กำลังใจครับมาส่งกำลังใจลูกหลานชาวสุรินทร์เราเจ้าบ้านต้องเจ้าภาพต้องมาเชียร์ครับผมสุรินทร์ชุดสีเขียวครับเขียวอ่อน เขียวอ่อนครับ นี่น่าจะสุรินทร์ครับผม สุรินทร์มาเชียร์น้องๆ เป็นเพื่อนนะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆก็น่าจะมาเชียร์กันประมาณนี้ครับผม บรรยากาศในสนามครับ <coughs> อยู่ใจกลางเมืองครับตรงนี้สามเหลี่ยมนะเขาเรียกสามเหลี่ยม อินดอร์สามเหลี่ยมเทศบาลติดกับวัดบุญบุรพารามครับผม สนามบาสเกตบอล อยู่ใจกลางเมืองเลยครับ บรรยากาศ อ่าสุรินทร์ขึ้นนำครับสี่สิบแปด สิบสองครับ มาลุ้นกันใหม่ครับผม เป็นยังไง และคู่ต่อไปจะเป็นโคราชครับผมเอ้ยยโสครับผมยโสกับหนองคาย ดุดันสนุกครับผู้ชาย เมื่อวานสนุกมากวันเนี่ย นี่ โคราชโคราชขึ้นได้ไหมโคราชขึ้นได้ไหมโคราชขึ้นได้ไหมโคราชจะเอาสามแต้มหรือเอาแต้มเดียว สามได้ไหมโอ้ สามแต้มมาแล้วครับโคราช สิบห้าสี่สิบแปดครับผม สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์จะเอาคืนได้ไหมสามแต้มไหม โอ้ยไม่ลงไม่ลงก็เอาใหม่สิ โอ้ มาแล้วครับผม เอาคืนครับผมสุรินทร์เอาคืน ไปแล้วครับไปแล้วครับโคราชโคราชทำไงทำไง ทำยังไงไปแล้วสามแต้มไหม ไม่ได้ผม โคราช เอายังไงโคราชสามไหมสามไหมอึ๊บไม่ได้ผมสุรินทร์สุรินทร์เอาคืน สุรินทร์มาแล้วสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์อยู่ไหนสุรินทร์ อยู่ไหน เอาไหมสามแต้มสามแต้มไหมสามไหมสามไม่เอา ไม่เอาสามผม ไม่เอาทำไง ทำไง ทำไง ทำยังไงโอ้ไม่ได้ผมไม่ได้ ไปแล้วครับโคราชขึ้นต่อผมโคราช หลานยาโมผมหลานยาโมหลานยาโม เป็นไงหลานยาโม เยาวชนแห่งชาติผมอายุไม่เกินสิบเจ็ดครับผม <laughs> ใช่ไหม ไปแล้วครับไปแล้วหลุดแล้วเรียบร้อยเดียวเดียวผมวูบวาบหนึ่งแต้มสบายใจผม อ่า ไปแล้วครับ เอายังไงสุรินทร์เอาไกลเลยโอ้โห โคราชมาผมโคราชโอ้โหโคราชสุดยอดเลยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับสุรินทร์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 เอาแต้มเดียวนี่แหละเอาให้ได้ผมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ไม่ได้ผม ห้าสิบสามสิบแปดครับ เจ็ดวิครับผมสิบเจ็ดวิฮึบ ฮึบ ฮึบโคราชหนึ่งแต้มไม่ได้ผมสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์เอาคืนได้ไหม เออไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วแต้มเดียวอีกครับผมอ่า ไม้ตายหนึ่งแต้ม ทิ้งไว้หน้าคนเดียว โอเคจบครับผม จบเกมครับผมสุรินทร์ชนะห้าสิบห้าสิบแปดครับ บรรยากาศในสนามครับอันนี้มีเพื่อนๆเข้ามาเชียร์แล้วเนาะ เอฟ ซี เข้ามาเชียร์แล้วผม เข้ามาเชียร์แล้วครับผมบรรยากาศจบเกมแล้วครับสุรินทร์ชนะห้าสิบห้าสิบแปดครับบรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วผม บรรยากาศ มีโคราชครับผมโคราช น้องๆจากโคราช